สวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านครับมื้อนี้ช่องบ้านเฮาเก้าซีบ้านเฮาพาโชค ครับเขามาหาปู่38แนวทางโค้งสุดท้ายของปู่38มื้อนี้ครับให้พี่น้อง ทางเฮามาติดตามเบิ่ง ตัวเลขแนวทางของปู่38สิเป็นเลขตัวใดมื้อนี้เนาะครับเข้ามาแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดกับคลิปใหม่ๆขึ้นมาทางช่อง เอาติดตามปู่38ครับ
หลักบน หลักหน่วย มาหากับแปด กูมัก35กับ38นี่แหละ
อ่า
หลักร้อยมันก็เก้า หาหก
อันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะ
หลายสูตรก็มาลงหากับแปดหลักหน่วย ต้องหาเยอะกูบ่เอา แปดเห็นบ่7 5 7มันออกกันออก
ใช้ตัวติดปูหลักสิบดู
โอ้
หลักสิบเนี่ย
วิธี
แต่ว่าอันหลักร้อยนี่เก้า
ปูบ่ได้เอามานำ
ตัวใดปูมักตัวใดเนาะ
แต่ปูเอา 35กับ38ปูมัก
สาม
35 38หลักหน่วย
โอ้เอาสามมาติด
สามอาทิตย์35 38
ติดสามเนาะ
เก้าหลักร้อย
ติดสามวิ่งแปดกับห้าติดสาม
35กับ 38แหม
35 38
ติดสาม
หลักหน่วยบนเนี่ยคือแปดกับหาในร่องหา เตียนแปดหลักหน่วยบน อีกล่างนี่หลักทิพหนึ่ง ปูมัก
เด่นแปดมันก็เป็น38ตัวปูนบ่
นั่นเดียว
วงกับวง38เนาะ
38แล้ว
38 บน
เลขล่างนี่เลขล่างปูมัก15กับ
หลักร้
15
อย
15
เก้า ร้อยเก้าก็เป็น938 935เนาะปูเนาะ
ส่วน
938
เลขล่างนี่ ปูมัก
935
15เลขไทยล่างนี่หากับหก เรียนหา ไทยล่าง
5กับ6บ่ปู่
เนี่ยหากับหกลักหน่วยมัน ไม่ยอมมันกันคือ18 15 35มาล่างก็ได้
ล่างเด่น5กับ6เนาะปู่เนาะ
บนหาหากับแปด
จับ บน 5กับ8เนาะ
ล่าง
ล่างในปูบ่เนี่ย
ล่าง หากับหกเรียนหากับหกอีกลักหน่วยมัน
ล่าง
บนเด่น 5กับ8
ห้ากับหก ห้ากับหกเด่นหาอีก
หาอีกมาทั้งหมดทั้งล่างเลยฮะ
โอ้จ้ะ จับคู่บนปู่จับตัวใดคะบัดนี้
3 35กับ38
ห้ากับหกมันมาได้เพราะว่าหกปู
35 38 ปู่มีหลักร้อยใส่บ่คะ
หลักร้อยเก้า
หลักร้อยเด่นเก้าเนาะ
บัดนี้ตัวใดปู่มาใส่บัดนี้ เอาหยังมาใส่
9 3
5 กับ 6 นี่
แม่นน่ะ 935 938 นี่แหละ
9 3
ล่างแน่ ล่างแน่
ล่างนี่ 1 15 กับ 18
เอา 1 มาติ
เออ 1 1 มาแฮง หลักสิบมัน 15 1
หลักสิบ 1 มาแรงเนาะ
หลักสิบ
จับคู่เป็น 15
เออ 15 เนี่ยตัวเด่นกว่าหมู่
15 นี่เด่นเนาะ
เออ 15
ได้จักคู่คะปู่ จับคู่
15 เลขล่างก็มาเพื่อน 35
บ่
35 ก็มาเพื่อน
15 กับ 35
เป็น 15 บัดนี้ 15 16 เนาะ
15 15
15 16
นั่นแหละ 15 16 15 16
35 เด้ค่ะบัดนี้
35 นี่เท่านั้นเลข
35 เลขบน
แล้วว่าล่างมันก็สิมา
มา 35 35 นั่นก็
ล่าง
มา 35 นั่น
เดี๋ยวผมเอาตัดตัวนี้เอาไว้ให้ก่อน
เอานี่ละ
ผมเอาตัว 15 กับ 16 ไว้ล่าง
เท่านั้นล่ะ
ครับ อ๋อ พี่น้องได้ยินแต่เสียงปู่เพิ่น
ได้ยินแต่เสียง
ก็เห็นดากเพิ่นนั่นล่ะ
ของข่อยเห็นแต่ลายสาด
คันมาหาปู่ 38 ก็คือลายสาด คือลายสาดยังสิเป็นปู่ 38 แท้
แม่นบ่
เอานี่เด้อพี่น้อง ของปู่ 38 มาแล้ว
สาด
คันบ่เห็นลายสาดบ่แม่นปู่ 38 เฮาเด้อ เออ ไผสิมาตั๋วบ่ บ่ตั๋วบ่ได้ <laughs> เลขปู่ 38 เดี๋ยวเราเฮ็ดเบิ่งใหม่พี่น้อง ได้ยับกล้องให้ใหม่กัน อ่ะ ยับกล้องให้ใหม่แล้ว เพราะมันสิได้ทั้งสองกล้อง เลขปู่ 38 นี่คือบนนี่ บนหลักหน่วยนี่ 8 กับ 5 เด่น 8 รอง 5 บนหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ ให้เอา 3 มาติดตัวเดียวเป็นหลักสิบ มันก็สิได้เป็น 38 35 38 กับ 35 แต่ปู่เด่น 8 ก็คือ 38 นี่คือตัวเก่ง ตัวเก่งของปู่ หลักร้อยปู่บอกว่าเอา 9 มาโยนใส่เลย 9 ตัวเดียว เที่ยวก่อนนั่น
วงกลม 38 บ่ลุงหนุ่ย
หาแม่น
วงกลม
บัดนี้ 38 เนาะ สาม เอา 9 มาก็เป็น 938 ตัวเก่งเด้อพี่น้อง 938 935 สำหรับเลขล่าง เอาเบิ่งเลขล่างชัดๆ เด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างของปู่เฮานี่ คือเพิ่นเด่น 5 คือกันกับบน รอง 6 เป็นหลักหน่วย
หนึ่งมาใส่
เอา 1 นี่เป็นหลักสิบตัวเดียว 1 เป็น 15 16 ง่ายๆ เลขปู่ 38 เนาะเที่ยวนี่
เป็น อ้าว 15 16
เออ เป็นเลขง่ายๆ ของปู่ 38 เอาจังได๋พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไปพิจารณาเป็นเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางเด้นี่ เลขแนวทางให้พี่ให้น้องเฮา ภาคใต้ภาคกลางฟังออกบ่เนาะ ภาคอีสานนี่เนาะ คันเบิ่งก็ได้เป็นตัวเลขแนวทางของปู่ 38 นะครับ ก็มีหลักหน่วยเลขบนของปู่38ก็คือเด่น8รอง5ติด3ตัวเดียวหลัก10ก็ได้35 38หลักร้อยเอา9ตัวเดียวมาใส่เป็น938 935โอ้ยเก็บกกลีนพี่น้องเอาเล่ากันนี่ละเอา อันนี้ก็ได้
เอาปู ลุงหน่วยปูว่าล่างนี่35มาล่างได้
ได้
เออได้อยู่แต่ว่าบ่ให้เขียน
บ่เขียนมันบอกบ่ต้องเขียนมันบอก
มันกระดาษเต็ม
อ๋อ พี่น้องเอ้ยขอละอุกนะ
กระดาษของสองวันเฮาเต็ม
คือบ่เห็นจันดอกคอยก็ย้ำแล้วย้ำอีก
ก็เลย ปู่เพิ่นว่า35นี่อาจสิลงมาล่างได้
35อาจจะมาล่างได้บ้านเฮาบ่เขียนยายน้อยเขียนซะเลย
เออ เอาเขียน
มานำกันสองช่องเด้อ
ครับ เบิ่งกันเอาพี่น้องแคปหน้าจอ
บ้านเฮาเก่าซี่กับยายน้อยพารวยเป็นพันธมิตรกันมานำกัน
ครับ <laughs> บ่แตกช่องดอกพี่น้องสองช่องนี่บ่แตกกันช่องอื่นไปไสก็เรื่องของช่องอื่น
แม่น ยายน้อยพารวยกับ บ้านเฮาเก้าสีสิเป็นพันธมิตรกัน จับมือเป็นพันธมิตรสิบ่เป็นอีหลักกับอีหลานเด้อ สิเป็นพันธมิตรกัน
ตัวเลขสวยๆงามๆกันแล้วกันครับ เบิ่งกันเอาของปู่38เอาให้พี่น้องติดตามพี่น้องก็ถามหาอยู่ ปู่38เพิ่นเป็น เลขของเพิ่นนี่เพิ่นบ่เขียนตัวใหญ่หรอกเพิ่นเขียนของสูตรตามสูตรเพิ่นนั่นไล่ซ้ายอยู่นั่นล่ะ
ตัวน้อยๆ
ปู่ 38ตามประสาผู้เฒ่าเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง
น้อย
ก็เขียนกันไปก็เบิ่งกันไป เป็นเลขสูตรบ่แม่นเลขฝันเด้อปู่38เฮา
มันจะเลข
เป็นเลขสูตรล้วนๆ
สูตรคำนวณ
เดี๋ยวก่อนปู่ให้เอา 6เป็นหลักร้อยผู้ขาก็เอาอัน
ต้องมีความแม่นยำเด้อ
ได้ตัวจบเกียร์
โอ้เจ้ามาอยู่บอกงวดที่แล้วข่อยบ่ได้มา
มาสู่งวดมาสู่งวดมาปู่38บ่ได้มางวดเดียวบ่ได้มางวดเดียว
บ่ ใจร้ายบ่ได้มา
บ่ได้มางวดเดียวพี่น้องอ๋อ
ลักหน่วยบนบ่กี่เปอร์เซ็นต์
สิย้ายมาอยู่อันชัยบ้านแล้ว
บ่ตัดอยู่ลักหน่วยบน5 6สูตรลงตัวเดียว
ใจพันธมิตรเหลือเกิน
ตัวใด ตัวอัน 5กับ8นี่ติ
หาก็ นั่นแล้ว5 6สูตรลงตัวเดียวก็เบิด5กับ8
5กับ8นี่หลักหน่วยนี่สูตรของปู่เฮานี่
ลักหน่วย ลักหน่วยบนเนาะ
5 6สูตรเฮ็ดจังได๋ก็ได้8กับ5เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งง่ายๆให้นี่8กับ5เด้อ
หาใส่เลย
หลักหน่วย
ไอ้บ่มักรับผิดหาใส่ว่าหากับ
หาใส่เอาหลัก10แต่ละหน่วยเพิ่นบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ไผสิว่าจั่งใดก็ยืนยันกระต่ายขาเดียวปู่38 8กับ5 8เด่นแฮง ตัวใดใส่อ้าวอยากได้ 1ใส่ก็เป็น1
ลักหน่วยลักหน่วยเด้อ
8 จะได้2ก็2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 เกินฮอด 98
มักหนึ่งเอาหนึ่งใส่กับ18ก็ได้
เอาจนฮอด1ฮอด9นี่เอาตัวใดใส่มาใส่โลดครับทางพี่น้องเฮา ทาง FC ว่าเด่นตัวใดดังตัวใดหลัก10นี่ ปู่38บอกว่า8กับ5ไม่มีหนี สองตัวนี้ลังจังกันล่ะพี่น้อง
เอา8กับ5นี่ไม่มาด้วยกัน
8บ่มี
บ่
คือเป็นตัวเด่น8เด่น
แม่นบ่
รอง 5
แต่ว่าไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกัน
มันประกอดกันมา
อันคือของปู่นี่คือ 3 นี่หลัก 10 นี่ ของสูตรเพิ่นเด้
ค่ะ
ถ้าท่านมีสูตรอื่นจะมาใส่ 8 กับ 5 ก็ได้ ตามใจชอบ ปู่ไม่หวงไม่ว่า แต่ถ้ามา 38 58 เต็มๆ ให้คิดถึงปู่มั่ง
<laughs>
ปู่เฮานี่ล่ะ
บูชาตัวเลขปู่แน่
ปู่เฒ่าเฮานี่ล่ะ เนาะ ซอย
เนาะ
ซอยค่านั่นค่านี่เพิ่นนี่ละ ปัจจัยสี่คนมันต้องมี
ผ่านมา
ของใช้ของสอยปัจจัย
ยายน้อยพารวยก็ได้เด้อ สิเป็นสื่อนำเสนอให้ สิเป็นสะพานบุญให้
ครับ ปัจจัยเนาะ คนเฮามันขาดบ่ได้แนวนี้ ขาดหยังขาดบ่ได้
เนาะค่ะ
สิอยู่ในถ้ำในฮูในภูในผาก็ขาดบ่ได้คือเงินนี่ล่ะ
เป็นหยังจังบ่ซอยปู่เติมค่าน้ำมันรถก็หมดละค่ะ พี่น้องเอ้ย ปู่อยู่ไกลหลาย <laughs> ยูทูบเบอร์นี่หาแต่เงินเติมน้ำมันรถ
เพื่อหาแนวทางให้พี่ให้น้องเฮานี่ล่ะ
ค่ะ เพื่อจะได้มาทำคลิป หาแนวทางให้ญาติพี่น้องเฮานี่ล่ะค่ะเด้อค่ะ
คือบ่ได้เอามาใส่ถุงใส่เป๋าดอก
ค่ะ
ครับ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเห็นหมดซุหม่องซุที่ ครับ จั่งใดก็ได้เนาะ
ค่ะ ตามแนวทางให้
อ้าว วันนี้ก็มากวนปู่ ปู่เพิ่นสิได้เฮ็ดตาด เพิ่นได้ง่าพร้าวมา พี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ ทางนี้คันมีก็เอามาให้ปู่แหน่เด้อ ก้านพร้าวสอยแล้ว บ่สอยก็มากินไว้นี่ล่ะ โอ้ย หก ปู่เฮ็ดตาด ปู่เฒ่าเฮาอยู่นี่ล่ะ คันอยากทางเอฟซีเบิ่งแล้ว คันอยากเสนอก็ฝากปัจจัยมาก็ได้ ที่สิซื้อมาให้เพิ่น คันบ่ซื้อมาให้เพิ่นก็สิถวายเพิ่นโลดดอก เอา จั่งใดก็ขอจบคลิป เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าทางช่องจะได้เป็นกำลังใจ มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นตัวเลขสวยๆ งามๆ กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค สำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องเฮาจงถูกรางวัลที่ 1 หมดสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าลืมติดตามนะจ๊ะ สวัสดีครับ
มาเลย ซื้อมาดี